สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี มีหน้าที่นำนโยบายของรัฐบาล กระทรวง กรม จังหวัด มาสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุข โดยมีโครงสร้างอัตรากำลังทั้งสิ้น 79 คน ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดจำนวน 26 คน โดยมีนายธรรมนูญ ไขว้พันธ์ เป็นพัฒนาการจังหวัด แบ่งเป็น 4 กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน กลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน กลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน กลุ่มงานประสานและสนับสนุนการบริหารงานพัฒนาชุมชน และระดับอำเภอ 8 อำเภอ จำนวน 42 คน ปัจจุบันมีอัตราตำแหน่งว่าง ประกอบด้วย พัฒนากร 2 ตำแหน่ง และพนักงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 1 ตำแหน่ง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี มีภารกิจหลัก 4 ประการ ได้แก่ การเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก การสร้างเครือข่ายการพัฒนา และการพัฒนาองค์กรให้มีสมรรถนะสูง ในปีงบประมาณ 2568 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรีได้รับงบประมาณและมีการเบิกจ่ายดังนี้ 1. งบกิจกรรมตามแผนปฏิบัติราชการและแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ได้รับจำนวน 11,608,939 บาท ผลการเบิกจ่ายได้ครบ 100% 2. งบบริหาร ได้รับจำนวน 4,731,357 บาท 79 สตางค์ ผลการเบิกจ่ายได้ครบ 100% 3. งบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้รับจำนวน 11,489,998 บาท ผลการเบิกจ่ายได้ครบ 100% 4. งบพัฒนาจังหวัดกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนตามวิถีประชารัฐ ได้รับจำนวน 104,000 บาท เบิกจ่ายได้ครบ 100% 5. งบผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนอัจฉริยะ ได้รับจำนวน 200,000 บาท ปัจจุบันอยู่ระหว่างการเบิกจ่าย ผลการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี ในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล กระทรวง กรม จังหวัด ประกอบด้วย 1. การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินในปัจจุบันมีจำนวน 265 กองทุน และมีหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 11 หมู่บ้าน มีผลการประเมินศักยภาพกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระดับ A จำนวน 41 แห่ง ระดับ B จำนวน 244 แห่ง และมีการผนึกกำลังชุมชนปลอดภัยจากยาเสพติด No Drug No Dealer ครบทั้ง 265 แห่งแล้ว ทั้งนี้ได้กำหนดจัดพิธีมอบเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน และกิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ณ วัดตโนดหลวง ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี 2. การส่งเสริมและพัฒนาโอท็อปในปี 2568 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี ได้ส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปอย่างต่อเนื่อง มีผู้ผลิตผู้ประกอบการรวม 2,186 ผลิตภัณฑ์ และผลิตภัณฑ์ระดับ 5 ดาว 42 รายการ มีสุดยอดผลิตภัณฑ์โอท็อป 5 ประเภท ซึ่งได้แก่ ขนมหม้อแกงเผือก น้ำตาลสด กระเป๋าถือป่านศรนารายณ์ เช่นหมากไม้ตาลลงลายปูนปั้น และดอกเกลือแช่ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ และเพิ่มช่องทางการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งส่งผลให้มีรายได้จากการจำหน่ายโอท็อปในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 จำนวน 8,026,027,347 บาท 3. โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ จังหวัดเพชรบุรีได้ดำเนินโครงการชุมชนท่องเที่ยว โอท็อปนวัตวิถี ได้ดำเนินงานใน 30 หมู่บ้าน ซึ่งสร้างรายได้สะสมตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ถึงปัจจุบันจำนวน 41,925,013 บาท ได้มีการต่อยอดเป็นชุมชนท่องเที่ยว ด้วยแนวคิดการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ ดีโฮฟ จำนวน 7 หมู่บ้าน โดยในปี 2568 จังหวัดได้มีเป้าหมายดำเนินการที่บ้านรางจิก หมู่ที่ 3 ตำบลไร่ใหม่พัฒนา อำเภอชะอำ ด้วยการสนับสนุนให้ชุมชนพัฒนาโปรแกรมการท่องเที่ยวจำนวน 10 โปรแกรม เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และรองรับการบริการนักท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพ 4. การจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปท. โดยดำเนินการจัดเก็บจากครัวเรือนที่มีผู้อาศัยอยู่จริงในปี 2568 จัดเก็บข้อมูลจาก 102,143 ครัวเรือน พบว่ารายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี คือ 102,164 บาท 25 สตางค์ และมีครัวเรือนที่รายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ 40,000 บาทต่อคนต่อปี จำนวน 129 ครัวเรือน หรือคิดเป็นร้อยละ 0.13 5. การจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชช2ค จะดำเนินการจัดเก็บเป็นประจำทุก 2 ปี โดยในปี 2568 ได้จัดเก็บข้อมูลจาก 586 หมู่บ้าน ในเขตชนบท พบว่าเป็นหมู่บ้านพัฒนาแล้ว อันดับ 3 จำนวน 494 แห่ง และหมู่บ้านกำลังพัฒนา อันดับ 2 จำนวน 92 แห่ง 6. การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ โดยดำเนินกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพตามแนวทางสัมมาชีพชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 8 อำเภอ จำนวน 240 คน และต่อยอดเป็นกลุ่มอาชีพจำนวน 8 กลุ่ม ซึ่งทำให้ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้น จำนวน 487,300 บาท 7. กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีสมาชิกประเภทบุคคล จำนวน 134,626 คน สมาชิกประเภทองค์กร จำนวน 796 องค์กร มีโครงการที่อนุมัติตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2567 จำนวน 848 โครงการ จำนวนเงินที่อนุมัติรวม 133,883,755 บาท มีลูกหนี้คงเหลือณวันที่ 1 ตุลาคม 2567 จำนวน 31,130,973 บาท 30 สตางค์ โดยมีหนี้ค้างชำระจำนวน 1,404,992 บาท 63 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 4.51 8 การส่งเสริมการออมภาคครัวเรือน จังหวัดเพชรบุรี มีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จำนวน 176 กลุ่ม มีสมาชิกจำนวน 21,595 คน มีจำนวนเงินสะสมรวมทั้งสิ้น 303,051,200 บาท มีศูนย์สาธิตทางการตลาด จำนวน 2 แห่ง ซึ่งมีผลการประเมินการจัดระดับอยู่ในระดับ 3 กลุ่มผลงานดี จำนวน 53 กลุ่ม ระดับ 2 กลุ่มพอใช้ จำนวน 77 กลุ่ม และระดับ 1 กลุ่มที่ต้องปรับปรุงพัฒนาจำนวน 46 กลุ่ม 9 โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ มีหมู่บ้านเป้าหมาย จำนวน 117 หมู่บ้าน ปัจจุบันในปี 2568 มีเงินทุนโครงการกขคจ รวม 33,490,970 บาท ครัวเรือนที่ยืมเงิน จำนวน 3,432 ครัวเรือน โดยมีผลการประเมินศักยภาพตามหลักธรรมาภิบาล อยู่ในระดับ 3 คือ กลุ่มดี จำนวน 54 หมู่บ้าน 10 การแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนของประชาชน โดยศูนย์จัดการกองทุนชุมชน โดยจังหวัดเพชรบุรี ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนจำนวน 15 แห่ง ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ในการแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือน เชื่อมโยงการบริหารจัดการเงินทุนในชุมชนให้เป็นระบบ และส่งเสริมวินัยทางการเงินให้แก่คนในชุมชน โดยมีครัวเรือนที่เข้าร่วมทั้งหมด 875 ครัวเรือน ซึ่งในปี 2568 สามารถลดหนี้ได้จำนวน 535,600 บาท 11 การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ได้ส่งเสริมให้มีกิจกรรมการปลูกผักสวนครัว อย่างน้อย 10 ชนิด ซึ่งมีครัวเรือนที่ปลูกผักจำนวน 101,143 ครัวเรือน โดยมีผู้นำและบ้านต้นแบบเป็นตัวอย่าง พร้อมทั้งขยายผลไปยังวัด โรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้และแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ในชุมชน 12 การดำเนินงานอาสาพัฒนาชุมชน ในปี 2568 จังหวัดเพชรบุรี มีจำนวนผู้นำอชจำนวน 180 คน และอชจำนวน 2,788 คน โดยการจัดโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนในปี 2568 จัดขึ้นภายใต้แนวคิด อช รวมใจ ขจัดภัยแก้จน พัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ในวันที่ 28 มกราคม 2568 ณ วัดเขาสมอระบัง อำเภอเขาย้อย โดยมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ทำงาน และมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้นำ อช ที่มีผลงานดีเด่น โครงการเพิ่มศักยภาพผู้นำ อช โดยมีกิจกรรมการจัดทำถังขยะเปียก ลดโลกร้อนและการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ณ วัดตโนดหลวง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี 13 โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาศักยภาพศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์ สู่โคกหนองนา ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2564 รวม 113 แปลง ขนาด 1 ไร่ 74 แปลง ขนาด 3 ไร่ 38 แปลง ขนาด 15 ไร่ จำนวน 1 แปลง โดยปัจจุบัน มีการประเมินและยกระดับเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับ A จำนวน 16 แปลง ระดับ B จำนวน 51 แปลง และระดับ C จำนวน 46 แปลง โดยมีศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาต้นแบบ 1 แห่ง อยู่ที่สวนเพชรเกาะอินทรีวิถีไทย หมู่ที่ 7 ตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี 14 การแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในปี 2568 จังหวัดเพชรบุรีมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 816 ครัวเรือน ซึ่งเป็นฐานข้อมูลจากระบบ TP-MAP ปี 2566 โดยแบ่งเป็นมิติด้านสุขภาพ 122 ครัวเรือน ด้านความเป็นอยู่ 176 ครัวเรือน ด้านการศึกษา 73 ครัวเรือน และด้านรายได้ 517 ครัวเรือน ซึ่งได้รับการช่วยเหลือครบ 100% นอกจากนี้ในปี 2568 ยังมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการกลับมาประสบปัญหาซ้ำ โดยในปี 2568 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อสร้างบ้านให้ครัวเรือนที่ประสบปัญหาจำนวน 1 หลัง 15 โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก และการขับเคลื่อนมาตรการส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ดำเนินการภายใต้แนวคิด ผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยส่งเสริมให้บุคลากรภาครัฐ เอกชน และประชาชน สวมใส่ผ้าไทยอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ และออฟไลน์ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการเผยแพร่ลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตตาภรณ์ และส่งเสริมการประกวดผ้าไทย ซึ่งจังหวัดเพชรบุรีได้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น 20 ชิ้น ได้แก่ ผ้า 17 ผืน และหัตถกรรม 3 ชิ้นงาน 16 การขับเคลื่อนและการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ บริษัทประชารัฐรักสามัคคี เพชรบุรี วิสาหกิจเพื่อสังคม ได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากภายใต้กลไกประชารัฐ โดยมีผลงานเด่นในปี 2568 ดังนี้ การสร้างแบรนด์สินค้า ซึ่งได้ผลิตและจำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์พราว ซึ่งเป็นเครื่องหมายการันตีสินค้าคุณภาพของดีประชารัฐ การสร้างรายได้ โดยการผลิตและจำหน่ายเสื้อโปโลลายวัวลาน เพื่อสร้างรายได้เข้าสู่บริษัท การส่งเสริมเกษตรปลอดภัย ด้วยการส่งเสริมการผลิต และพัฒนาสินค้าเกษตรปลอดภัย ผ่านโครงการต่างๆ การเป็นคู่ค้าภาครัฐ ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาด เช่น งานพระนครคีรีเมืองเพชรครั้งที่ 38 มียอดจำหน่ายจำนวน 1,040,360 บาท บริษัทมีรายได้จำนวน 70,580 บาท 17 โครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด มุ่งสร้างความโปร่งใส คุณธรรม และธรรมาภิบาล ผ่าน 5 มิติที่สำคัญ ได้แก่ 1 มิติบทบาทผู้บริหาร มีการประกาศนโยบายที่ชัดเจน เช่น การต่อต้านการทุจริตและการงดรับของขวัญ 2 มิติสำนักงานสะดวก มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงานให้เป็นไปตามหลัก 5 ส และการให้บริการข้อมูล 3 มิติการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ 4 มิติการเสริมสร้างองค์กรคุณธรรม การขับเคลื่อนคุณธรรม 5 ประการ พอเพียงวินัยสุจริต จิตอาสาและกตัญญู 5 มิติสร้างนวัตกรรม มีการพัฒนานวัตกรรม พช.เพชรบุรี เรื่องนี้ที่อยากบอก One Link Service เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี ได้รับรางวัลสำคัญเพื่อเชิดชูความสำเร็จในการปฏิบัติงาน ดังนี้ รางวัลสำหรับองค์กร รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประจำปี 2567 จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ รางวัลสำหรับบุคลากร รางวัลข้าราชการ ลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการดีเด่น กรมการพัฒนาชุมชน ปี 2568 ได้แก่ นางสวรรยาพร จันทร์สุขศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน ได้รับรางวัลในประเภทผู้อำนวยการกลุ่มงานเขตภาคกลาง รางวัลสำหรับภาคีเครือข่ายและประชาชน รางวัลตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดีเลิศระดับจังหวัด ได้แก่ ตำบลปึกเตียน อำเภอท่ายาง รางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด ได้แก่ บ้านหนองยาว หมู่ที่ 7 ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ รางวัลกลุ่มองค์กรแกนนำหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด ได้แก่ บ้านบ่อใหญ่ หมู่ที่ 3 ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ รางวัลผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ผู้นำอช.ชายดีเด่น ได้แก่ นายสมพงษ์ จันนาค ตำบลบางจาน อำเภอเมืองเพชรบุรี ผู้นำอช.หญิงดีเด่น ได้แก่ นางจุไรพร อุ่นใจเพื่อน อำเภอบ้านลาด สำหรับแผนการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี ในปีงบประมาณ 2569 ได้มีการวางแผนแบบ 363 โดยมีรายละเอียดดังนี้ ช่วง 3 เดือนแรกหรือไตรมาสที่ 1 เป็นช่วงของการวางแผนและเตรียมการ ซึ่งรวมถึงการเตรียมงบประมาณ การฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากร การคัดเลือกพื้นที่เป้าหมาย และการจัดทำรายละเอียดโครงการเพื่อขออนุมัติ ช่วง 6 เดือนต่อมา หรือไตรมาสที่ 2 และ 3 เป็นช่วงของการดำเนินกิจกรรมตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี เช่น การจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ และการจัดกิจกรรมประจำปีต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และกิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ทั้งนี้ได้ตั้งเป้าหมายการดำเนินงานเพิ่มเติมไว้ ดังนี้ 1. เพิ่มรายได้จากผลิตภัณฑ์ OTOP และชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี 2. การบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไม่เกินร้อยละ 5 3. การยกระดับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินให้เป็นระดับ A เพิ่มขึ้น 4. ขยายผลชุมชนและหมู่บ้านธรรมาภิบาล 5. การยกระดับศักยภาพ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาให้เป็นระดับ A เพิ่มขึ้น 6. การยกระดับหมู่บ้านเป้าหมายโครงการ กขคจ ให้เป็นระดับ 3 เพิ่มขึ้น 7. การยกระดับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตให้มีศักยภาพระดับ 3 เพิ่มขึ้น 8. การขับเคลื่อนบริษัทประชารัฐรักสามัคคีเพชรบุรี จำกัดให้มีกำไรเพิ่มขึ้น 9. การเสนอขอรับรางวัลเลิศรัฐ และขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนใสสะอาด องค์กรคุณธรรม หน่วยงานนวัตกรรมดีเด่น ในช่วง 3 เดือนท้ายของปีงบประมาณ หรือไตรมาสที่ 4 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี จะเน้นการประเมินผลการดำเนินงาน โดยมีกิจกรรมสำคัญได้แก่ การสรุปและรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณ การคัดเลือกข้าราชการดีเด่น และการเชิดชูเกียรติผู้ที่มีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ เช่น กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น และผู้มีผลงานดีเด่นจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยการขับเคลื่อนการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี จะมีการบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนโดยมุ่งสู่เป้าหมายสำคัญให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง